หลายวันที่ผ่านมามีกระแสโด่งดังเกี่ยวกับเสื้อยืดที่มินกำลังใส่อยู่ตัวนี้ค่ะ มียูทูบเบอร์ ศิลปิน ดารา สวมใส่เสื้อตัวนี้กันเยอะมากๆเลย แล้วก็มีกระแสข่าวว่าเขาคนนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรหลายๆอย่างด้วย จริงๆแล้วเจ้าของรูปบนเสื้อใบนี้คือใครกันแน่ วันนี้ The Matter จะมาเฉลยให้ทุกคนฟังค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของรูปใบหน้าสุดกวนคนนี้นะคะ เขาคือ ดีเจอ๋องแอ๋งสบัดแผ่นค่ะ ชื่อจริงๆของเขาก็คือโชติกะคำสุขะ เป็นนักร้องนำวงเพลงร็อกอินดี้ที่มีชื่อวงแปลกๆว่าไปส่งกูบขสดู
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าป๋าสัมภาษณ์ผมผมต้อง mainstream ขึ้นอีกนิดนึง
ดีเจอ๋องแอ๋งเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ในรายการป๋าเต็ดทอล์กว่าเส้นทางดนตรีของเขาเนี่ยเริ่มมาด้วยความบังเอิญสมัยที่เขาเรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก็มีช่วงประมาณปีหนึ่งปีสองเขาได้ไปเข้าร่วมชมรมดนตรีของมหาวิทยาลัยนะคะ เหตุผลที่เขาเข้าร่วมก็เพราะว่าเห็นว่าแอร์เย็นดี แล้วก็ตอนที่เข้าร่วมเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเล่นดนตรีอะไร ก็คอยช่วยเพื่อนๆในวงเนี่ยเก็บของยกของนะคะในชมรมไปนะคะ แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะที่มือกีตาร์ของวงได้ชักชวนให้เขามาเป็นนักร้องนำของวงค่ะ ซึ่งซิงเกิลแรกที่เขาร้องนะคะ มีชื่อว่าพนักงานสวนสัตว์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีเพลงอื่นๆสุดแนวตามมา ไม่ว่าจะเป็นพ่อผมเป็นสุลต่าน วันสำคัญทางศาสนา ม้าลายอยากขับรถจี๊ป ดาบพลังลำแสงร้ายแรงกว่าแสงเลเซอร์ หมีโตขึ้นสี่มิล ฉันเจอวัวป่าโคโรโวเก้ หรือเพลงที่ดังมากๆของวงนี้นะคะ ก็คือเพลงที่ชื่อว่าฉันเป็นสโมกเกอร์นิที่ได้ยอดวิวใน YouTube ไปมากกว่า สามจุดหก ล้านวิวค่ะ โอ้โห แต่ละเพลงเนี่ยชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้วงนี้เนี่ยกลายเป็นที่รู้จักมากกว่าเดิม แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ววงนี้คนก็ค่อนข้างรู้จักกันเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยป๋าเต็ดได้เชิญให้วงไปเล่นที่งาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือให้วงนี้ไปเล่นแทนวง Big Ass ที่ตอนนั้นเนี่ยจะต้องกักตัวทั้งหมด สิบสี่ วันนะคะ ส่วนเหตุผลที่ป๋าเต็ดได้เชิญวงนี้ไปเล่นเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าเห็นชื่อวงมันเฟี้ยวดีนะคะ ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักเพลงของวงนี้เลย ซึ่งการไปเล่นที่เวทีครั้งนั้นนะคะ คนดูก็ชื่นชมเยอะมากค่ะ ในความมันฮาความแปลก แล้วก็ความมั่นใจในการแสดงดนตรีที่แตกต่างไม่เหมือนใครของวงนี้นะคะ ตัวอย่างการแสดงที่ดูแปลกแล้วก็แตกต่างของวงนี้นะคะ ก็คือทุกครั้งที่เขาเล่นเพลงที่ชื่อว่าพ่อผมเป็นสุลต่านเนี่ย เขาจะแจกเงินให้กับแฟนเพลงค่ะ ซึ่งเงินที่แจกเนี่ยไม่ใช่แบงก์กาโม่นะคะ แต่ว่าเป็นเงินจริงๆค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้แฟนๆจดจำแล้วก็ตั้งฉายาให้วงนี้ว่าเป็นศิลปินสายเปย์ค่ะ ซึ่งตอนหลังเขาก็ได้พัฒนาความบ้าไปอีกขั้น เขาแจกเงินผ่าน คิว อาร์ Code รวมไปถึงมีการสร้างเหรียญนะคะ คริปโตที่ชื่อว่าอ๋องคอยนะคะ เพื่อที่จะแจกให้กับแฟนๆโดยเฉพาะด้วยค่ะ ส่วนที่มาของเสื้อลายฮิตตัวนี้นะคะ ดีเจอ๋องแอ๋งเนี่ยได้เปิดเผยว่ามีคนในวงเนี่ยบังเอิญไปเห็นรูปตอนสมัยเขาเป็นนักเรียนบน Facebook ก็เลยหยิบรูปนั้นเนี่ยมาสกรีนเป็นเสื้อให้ดีเจอ๋องแอ๋งเนี่ยใส่ตอนที่เล่นบนเวที แล้วเขาก็เคยไปเล่นที่งานงานหนึ่งที่ขอนแก่นเนาะ แล้วก็มีแฟนเพลงเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนเวทีเลย แล้วก็ถอดเสื้อออกจากตัวเขาไปนะคะ แล้วก็หยิบเงินเนี่ยใส่ในกระเป๋าของเขาค่ะ เขาก็เลยมองว่าเออ น่าจะทำเสื้อตัวนี้เนี่ยออกมาขาย ก็ทำออกมาขาย ขายดีมากค่ะ ขายถล่มทลาย ขายได้หลายหมื่นตัว ออกมากี่ล็อตก็โซเอาหมดเลยนะคะ แม้แต่นักการตลาดเองยังงงเลยค่ะว่าทำไมเสื้อตัวนี้ถึงขายดีได้ขนาดนี้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วนะคะว่าชายที่มีใบหน้าสุดกวนคนนี้เนี่ยเขาคือใคร เขาไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของม็อบสามนิ้วแต่อย่างใดค่ะ เขาเป็นเพียงแค่นักร้องนำของวงเพลงร็อกอินดี้ที่แม้ว่าจะเป็นวงที่เป็นวงค่ายดนตรีอิสระ แต่ว่าก็มีการตลาดที่น่าจับตามอง แล้วแฟนๆเนี่ยต่างก็รอคอยการเซอร์ไพรส์จากการแสดงของศิลปินสุดกวนคนนี้ในทุกเวทีเลยค่ะ